จ้า พี่น้อง พี่น้องจ๋าเบิ่ง สาวหมวยพามาไฮ่มานาคือเก่าล่ะค่ะ พามาเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้ออกแล้วจ้า พี่น้อง หน่อไม้ออกแล้ว อันนี้หน่อนี่พอแกงแล้วพี่น้อง กำลังหวานนี่ นี่ นี่หน่อไม้นางดินพี่น้องจ๋าเบิ่ง หน่อไม้นางดิน นี่จ้า เอาอ้อมกอเลยพี่น้อง อาทิตย์หน้านี่ก็ยาวก็ได้แกงแล้วค่ะ นี่ เอาไปพายางเบิ่งอีก ว้าว นี่จ้า พามาเบิ่งหน่อไม้ พามาไฮ่มานาคือเก่าล่ะค่ะ พี่น้องเบิ่งเบิ่ง อันนี้หน่อยาวแล้วนี่ นี่หน่อยาวแล้ว โอ้ กอนี้ก็ออกพี่น้อง นี่มีหน่อไม้นางดินนำ เพิ่งโผล่นะพี่น้องเนาะ นี่ เพิ่งโผล่ นี่ค่ะ นี่จ้า นี่พี่น้อง นี่ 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 หลายกออยู่พี่น้องจ้า นี่ อันนี้ก็ใหญ่แล้ว เบิ่งกอนี้อีก เบิ่งกอนี้อีกพี่น้อง นี่ค่ะ อาทิตย์หน้าก็ยาวแล้วนี่พี่น้อง ได้แกงแล้วอาทิตย์หน้านี่ นี่จ้า พามาเบิ่งหน่อไม้ค่ะ ตากเนื้อไว้ค่ะพี่น้อง เนื้อแดดเดียว สาวหมวยตากเนื้อแดดเดียว เดี๋ยวสิมาปิ้งสู่พี่น้องกินเด้อจ้า กำลังก้าม มื้อนี้แดดมันบดเนาะพี่น้อง นี่ กำลังก้ามค่ะ เดี๋ยวมาย่างสู่กินเด้อจ้า หมักแซ่บๆ แซ่บๆ สาวหมวยมาตากเนื้อไว้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้แดดมันบด นี่จ้า เดี๋ยวมาย่างสู่กินนะคะ ไฟกำลังดังอยู่พี่น้องจ้า เนื้อหอมๆ หวานๆ เลยนี่ จ้า เดี๋ยวไปเบิ่งไฟก่อนเด้อพี่น้อง มื้อนี้แดดมันบดพี่น้องจ้า นี่แดดมันบด แดดมันบดค่ะ ไป ตัวเล็กก็มา สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะ <laughs> น้องติ๋วก็มานะจ้า ไป หลานน้อยก็มา มื้อนี้แม่กับพ่อมานำมื้อพี่น้องมื้อนี้ อู้หู บักหลาน่ะเหยียบตะเขีย เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องจ๋า เบิ่งให้เบิ่ง เขียบักอึ โอ้ นี่จ้า ไป สิพาไปเบิ่ง มาทางพี้ มาทางพี้ มาทางพี้นะแม่ล่ะ เออ ครับ นี่นี่นี่พี่น้องเบิ่ง ให้เบิ่งแม่บักอึ โอ้ นี่ซุปกะแซ่บเด้พี่น้อง ไป ย่าง อันนี้ป่าบักอึจ้า ฝั่งนี้จะเป็นป่าฟักทองเนาะพี่น้อง แล้วก็ป่าถั่วดิน นี่ค่ะ ป่าถั่วดิน ป่าบักอึ ยอดบักอึเป็นตาลวกแซ่บแซ่บเด้พี่น้องเบิ่ง สิพาไปเอาบักแตงกะจา มื้อเช้าเก็บไว้แล้ว มาตำแตงกะจาสู่กินจ้า ครับ ครับผม โอ้ นี่ที่เขาเก็บไว้แล้วนี่มื้อเช้าพี่น้อง จ้า ทองคำกินข้าว ทองคำกินยอดข้าวพี่น้อง ป้าน้องติวถือไป โอ้
แตกจ้ะ
โอ้ หอยนกมากินของเฮาแล้วนี่ มื้อเช้านี้บ่ได้แตกจังซี่เด้น้องติว แสดงว่านกมากินของเฮา เออ พี่น้องจ๋าเบิ่ง พุ่นพุ่นพุ่น เบิ่งนี่ หอยมันแตก หลายคักกันนี่ หอยมันเน่า เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ดูสิ ดูสิ ดูสิพี่น้องจ๋า นี่ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งเบิ่งให้เบิ่ง ให้เบิ่งคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเบิ่ง มื้อเช้านี้ก็ไลฟ์สดเบิ่งแล้วพี่น้อง นี่จ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีหน่วยประมาณนี้ล่ะพี่น้องเนี่ย มันบ่ทันได้อันใหญ่ปานใด นี่ป่าอีกป่าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อีกป่าหนึ่ง อีกป่าหนึ่งจ้า นี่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 พี่น้องจ๋า เบิ่ง เบิ่ง หลายอยู่ เอาน้องติวเปิดให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ดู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 พี่น้อง นี่เปิดให้พี่น้องเบิ่ง ป่าแตง โอ้ หลายคัก เบิ่งค่ะ นี่จ้ะ นี่นี่นี่ นี่ค่ะ แตงซี่เริ่มสิล้นขวนแล้วเด้พี่น้องนี่ นี่ล้นขวน นะคะ เอาน้องติวถือเอาหน่วยนี่ เอา ถือเอาหน่วยนี่ค่ะ นี่จ้า เบิ่งพี่น้องจ้า เบิ่งหน่วยใหญ่ เบิ่ง น้องติวเบิ่ง โอ้
อีกหน่วยหนึ่ง
หลายคัก หลายคักพี่น้อง บ่ทันได้ล้นขวนนี่ นี่จ้า พาพี่น้องมาเบิ่ง นั่นป่าฟักทองนะพี่น้อง น้องติวหันมาดูสิคะ <laughs> ผมพกหน้า ยกโชว์ โชว์สิ นี่ค่ะ มาเก็บนี่ก่อนพี่น้อง เอาไปย่าง นี่ค่ะ ได้เนื้อแดดเดียวไปย่างพี่น้อง ไป เนื้อแดดเดียวไปย่าง หลานน้อย นี่พี่น้อง ถ้าสาวหมวยสิย่างสู่กิน ก้ามแล้วค่ะ นี่ ตากแดดก้ามแล้ว
อีหยังเนี่ย
หอมๆ เลยจ้า นี่ พริกเนื้อหอมๆ เลยพี่น้อง ตากแดดเดียว พอกำกามนี่แหละพี่น้อง นี่ค่ะ ย่างเนื้อสุกแล้วจ้าพี่น้อง หอมๆ เลยค่ะ
แตงคันบ่เปิดหาบ่เห็นเด้อ แตงนี่สิมีอยู่
แซ่บคักพี่น้อง มีบัวแตงนำค่ะ นี่ แซ่บคัก ผักติ้วก็มีพี่น้องจ้า คุณข้าวสองกล่อง ข้าวสองกล่องหลานน้อย <laughs> หลานน้อยก็มา พามาเก็บดอกบักอือจ้า ใส่
เด็ดไหม นั่นไหม
อู้ ใส่เบิ่งหน่อยยายนิว ยอดบักอือจ้า นี่พี่น้อง เก็บยอดบักอือ มันสิพาหาเบิ่งยอดบักอือพี่น้องจ้า บักอือ นี่ค่ะ นี่ เด็ดยอดบักอือ อู้ หลายอยู่เด้อน่ะ นี่ค่ะ เด็ดยอดบักอือไปลวกนะพี่น้อง จั่งซี้คือว่ามันบ่เกิดหน่วยพี่น้อง เอาเด็ดยอดมันไปลวกเลยนี่ นี่ค่ะ หลายอยู่ พายางบูป่าไปเลย โอ้ พี่น้อง เห็นบ่นี่ค่ะ ดอกฟักทอง ต้องเปิดหาเด้พี่น้อง ค่อยพ้อ ใส่ถุงมือมันคาย อู้ บักแตงเน่าหลายโดนอย่างนี้นิว มันมีคนเห็นมันเด้ อู้พี่น้องจ๋า จ้ะ พี่น้อง นี่ค่ะ เก็บยอดดอกบักอือพี่น้อง ดอกฟักทอง พี่น้องจ๋านี่ยายนิวเราเก็บฟังนั่น โอ้พี่น้อง เออเป็นหน่วยงามงาม โอ้บักแตงพี่น้อง คุณ หน่วยใหญ่ๆเลยค่ะ แตงมันบ่ทันได้หล่นขวนพี่น้อง เปิดหาเปิดหา อู้คุณ พี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งบักแตง ทันหล่นขวนแล้วพี่น้องเด้อนี่ จ้า เปิดหาเอา ป้าบักอือป้าบักแตง ป้าถั่วดิน หลานน้อย จ้าเอ๋